ไม่ใช่ว่ะตรงเนี้ย ดูแล้ว ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ กูเราตัวเล็กๆกูเรานับปะวะ กูเรานับไหม ไม่ใหญ่ตัวนิดเดียว นี่ กูเราตัวแรกผิวน้ำนะครับ สวยงาม ตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวนิดเดียวเดี๋ยวไปไล่กันต่อ ระวังขวดระวังขวดแตกเดินไปเดินไป เออ เดินเลยเลยเลยอ่อนๆเดินลงมาดิ อ่อนๆระวังระวังกอไม้ใกล้ๆนะ ระวังกอไม้ใกล้ๆเหี้ย แปะตรงเนี้ยครับ ค่อยๆโอ้เสยคางเดี๋ยว ค่อยๆนะอ่อนๆต้อง แปะลากมาแปะอย่างนี้
A few moments later.
ครับสวัสดีครับวันนี้เรา อยู่กันที่บางขุนเทียนนะครับเราไปตกปลาบ่อกันมาเยอะแล้ววันนี้เปลี่ยน feel มาตกปลาวังกันบ้างนะครับ ก็วันนี้มาทริป นะครับ 1,400นะครับมาตกปลาวัง ก็เป็นวังยาวๆแบบนี้ฮะ เราบอกลูกซ้ายนี้นะครับ ก็เมื่อเช้านี้ตกผิวน้ำไปแล้วครับได้กุเลามาตวงแล้วก็ทำ ปลาเพื่อนแชมป์หลุดไปทิ้ง <laughs> พอดีไม่ได้เอา gripper ไปนะครับก็โอเคก็เดี๋ยวไล่หากันใหม่เดี๋ยวจะเริ่ม เก็บผิวน้ำแล้วก็ใต้น้ำแล้วฮะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ จะมีกุเลากับกระพง มากน้อยแค่ไหนไปเดี๋ยวไปดูกัน กินอะไรวะแชมป์ วีแบททำงาน ได้ป่ะ
ไปไม่ได้อ่ะ
ได้ป่ะ
เอาจุ่มจุ่มจุ่ม
ไม่ได้
ตัวยก ดึงขึ้น
ตัวใหญ่มาก
สามกว่า
มันคายปลาแบบ ไหนนะ
จริงเหรอ กูถ่ายอยู่มั้ง
ก็เล่นเพื่อนจับยาก
ปลาออกขวาไกลๆนะพี่ เดี๋ยว ปลาขวาครับ
เอาไว้ตรงกลางคันนะไม่กระเด็นหรอก ปล่อยหมาย่อนกันได้ มึงจะไปไหน
เดี๋ยว
มาฝั่งนี้เลย
ไอ้เชี่ยมันมีปลายสายกูอยู่ดิ
เอาได้ตรงนี้ก็ได้ มีรูปะ ค่อยเล่นค่อยเล่น จับยากเพื่อนค่อยเล่น ตั้งใจตักให้เพื่อน ไม่คือปลามันจับยากไงเราต้องเน้นน่ะไอ้เหี้ยไม่ใช่แบบ เอามือยกสายแล้วเขย่าอ่ะ ยังไงดีแจ็ค ยังไงดี เขย่าเลย ผีต้องลากเข้าเพื่อนกูต้องหย่อน ตัดไปก่อน ไอ้เหี้ยสองตัว หมิ่นว่ะ ค่อยๆค่อยๆเลี้ยงมันเลย เบรกมันแข็งแล้วเพื่อน
ไม่แข็งไม่แข็งอ่อนอยู่ ยังไม่ออก
เล่นเลยปล่อยวิ่ง
พลาดสายไปแล้วเหรอ
แต่ที่อะไรดีแบด
กล้องกูอัดอยู่บ้าไม่รู้อะ
58
กูต้องขออ่อนๆแชมป์
ปั้นจะหย่อนก็พอ เป็นแรงนั่งเหยียดเฉย
เออมันติดตัวเดียวด้วยมั้งเบ็ดอะ
ได้วัดปะ
วัดอยู่ วัดอีกทีอยู่ละ
ไอ้เหี้ย โอ้ยขยันโทร
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เช็คหน่อยเช็คหน่อยคืน มาติดตะบอ
เฮ้ย
เฮ้ยหลุดเหรอ
ยังไม่รู้ไม่รู้
มารอบนี้ได้แล้ว เย็ดแม่ขอเดียว แล้วลากกูนะหนีออก ขวาออกขวากูนะ เฮ้ยผมยังอยู่ ว่ะ ช่วงไม่ได้วะแม่ง สัตว์แรงดีว่ะ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ยาวเลยยาวเลยยาวเลย
ผมมองไม่เห็นด้วยครับ
พ่อมึงไอ้สัตว์ไปเพื่อนแรงดีจังวะ
กูไม่กล้าอ่านให้มันยกเลย
ไอ้สองขออยู่
สวยเพื่อน
โอ้โหไอสัตว์ไม่มีหลุดอะเต็มเลยเล่มเลย
ยัง เออ ห่วย <laughs> หลอกไอ้แชมป์ไม่เอ้ย
กินเหยื่ออะไรอ่ะ
ซีดครับไล่เล็กลงเล็กลงเริ่มกินเหยื่อเล็กซะแล้ว
มันผมว่ามันกินเหยื่อเล็กนะ
ยังไงนะ ตัวค้าสีเลยเออก็รู้นี่ว่าสีไหนขายดี เอาลงไปละให้วิ่งเอา ขายดีจัดเลยขาวอ่ะ คือก็ เอออันเนี้ยเยอะหน่อย ตัวไหน ตัวไหน รถเหรอ ยอม
ที่ของแท้เลยอ่ะ
ปลอม ของก๊อป ตังซื้อคันเบ็ดหมดไม่มีเหยื่อซื้อตังซื้อเหยื่อแท้
กินไม่ดี
ไม่เคยได้สักทีตัวเนี้ย ไม่ไปไหนเลยนั่งที่เดียว รู้เรื่อง กัดก็ได้เฮียตกใจเลย
ไม่ต้องรีบปั๊มนะให้มันหมดแรง
เฮ้ย มันออกอย่างเดียวเลยว่ะแชมป์
ใหญ่อะได้3 โล
3 โลได้อยู่
ไกลไหม
ไกล
มันแดกเบสเหรอ
ตีสปินไม่แดกไอ้สัส
ไปคิดมากเพื่อน
ขออ่อนๆเลยนะแชมป์
มึงดูเหยื่อนะ มันติดดีป่ะ
มีไซส์เว้ย
ปาดหลังใช่ไหม
พันตัวมันวะ
สวยข้างหน้าเลย
เดี๋ยวครับเดี๋ยว อะไรมันคายลูกปลาออกมาเอาวะนะ ขาวๆนะ
เย็นกินเชื่อกูดิ ถ้ามันย่อยอ่ะ มันอิ่มมึงดู น่าจะเต็มอยู่นะ
เบ็ดเดิมแล้ววีแบทอ่ะ
โอ้ยเฮีย โอ้ยสัตว์น่ากลัว
<laughs> กูไม่ได้เปลี่ยนเลย
เฮียไม่ไหวแล้วเบ็ดเดิมเหมือนจะแข็งไอ้เฮียบีบอะ
เออ
ลาโคตรง่ายอะ
ยืด อุ้ยเฮีย
ยืดอยู่นะ อะไรได้อยู่ หลุดก็หลุดไอ้เฮียทำอะไรได้ ล้างอย่างเดียว แต่ไม่น่างานมันแน่นอนอยู่
กูไม่ได้อ่อนไปนะ ปลามีไซส์อยู่เปล่าวะ เดี๋ยวเพื่อนมันเข้านี่ดิ
มันมีเชือกไอ้หมี หลังหน่อยมันมีเชือกล่ามปลาอยู่นะ
กูไม่กล้าเล่นแข็งเลยว่ะเพื่อน
ถึงได้เหี้ยมันไม่ได้ง้าง เดี๋ยวลองลอยดิ จะไปไหนวะ
เฮียไซส์ดีไซส์ดี เฮีย4 โลมั้งตัวนี้ สวยแชมป์
แม่ใหญ่ใหญ่4 โล
เยี่ยมเพื่อน
ไอ้เหี้ยขอเดียว ดีนะมันคล้อง
พระเจ้าห้าพระองค์ไอ้สัตว์
อย่างเงี้ย
85
ไอ้เหี้ยโอกาสง้างชิบหายยังดูดิ ขอเดียวเงี้ย
ถอนยังไงวะ แชมป์มึงถามดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เดี๋ยวเก็บสายกัน ค่อยๆเล่นเพื่อน นี่ผมเรียกมันเพื่อนนี่เนี่ยปกติผมไม่เรียกมันเพื่อนนะเนี่ย เอาไอ้เหี้ยกลับกล้องไงวะ แอคที่หายนี่แอคดูหน้าพี่ดูหน้ามันตึงไหม เอ้ยอัดกล้องอยู่อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่เขาถ่ายคลิปอยู่ เออ ใหญ่อยู่พี่น่าจะ3เดี๋ยวให้ดูตัว หนีกระโดดทีดิเพื่อนพี่โอมอยากดูตัว
ใช่เหรอ กูก็กดคันอยู่ไอ้เหี้ยอยากให้โดดอีกเหรอ
เขาเอาวีแบนเบ็ดเดิมไว้เบ็ดง้างนี่ผมมาคิดค่าเบ็ดมันนั่นเนี่ยมันเอาเบ็ดผมไป2ตัวเนี่ย มันน่าจะแกะพอดีแล้วใช้เลยอ่ะ
เป็นหมีแปดริ้วแล้วมึงไปใช้เป็นหมีมิวกีได้
แรงมาก เล่นไปก่อนเพื่อน เขียวอยู่นะเนี่ย คือไปเพื่อน ไม้ก็แบบ take care กันไงพี่แบบ
เป็นเพื่อนรักหมีเพื่อนรักเนี่ย
ลึกมาก
แชมป์เดี๋ยวเกี่ยวเดี๋ยวเกี่ยวยุกออกยกออก
อยู่ดูเช็ดหน่อยเช็ดหน่อยเช็ดหน่อย
เออเย้
เหี้ยสายมึงพาดหัวกูเมื่อกี้
เฮ็ดแม่สี่อีกแล้ว
ไอ้เหี้ยสี่แล้วพี่
เกมระดับนี้
สี่อีกแล้วพี่ยงดูตัวดิ
หมูได้กี่ตัวแล้ว
3แล้วพี่ผมได้ตัวเดียวอยู่เลย4 โล
กูน่าตกเลยอ่ะหมีเก็บปลาไว้
เหรอ
ปลาแปดริ้วแล้วเดี๋ยวเอามาให้พี่
ผมไม่
ไม่ได้เทเลย ผมขอตามหาปลากันเลย
แชมป์ ถ่ายรูปทิ้งว่ะ
เรื่องมากจังวะ นี่ผมไม่บอกเลย เฮียกัดอึกเลยปะ
เออ
แอคเลยไอ้ตัดเนี่ยสองตัว4 โล8 โลเฮียรอดแล้ว อะไรเอ๊ ห่วงพอปะเนี่ย มันกัดประมาณไหนวะเพื่อน มึงลองจับให้กูเลยเลย จับกูหมุน
ไอ้สัสเดี๋ยว
แกได้หมีมันแซงกันนะ ใหญ่ด้วยไม่ใช่อะไร ฮะ
จะหลุดปะวะ ไม่หลุดมั้ง กัดอะไรพี่
มีแบทแต่อีกอันหนึ่งมีแบทไม่ใช่ไอ้นั่น
อะไรมีแบดเหรอ
ไม่ไอตัวซิกมามั้ง
คล้ายๆแต่ไม่ใช่ ไม่ใช่มั้งอันเนี้ย
ลูเวียสเอลิตี้นี่เสียงเพราะจริงๆยอมยากเว้ย ป้ามแรงดีระหว่างนี้ สวย สองกว่าไปรอดสวยงาม
ตัวเนี้ยอะไรอ่ะเรียกไม่ถูก เดี๋ยว
อะไรก็ไม่รู้พี่
นะวางก็ได้เดี๋ยวผม
โอเค
ครับ
โอ้ย กอเฉยอะพี่
กอมา
รู้เรื่อง โอเคตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านกันก่อนสิ้นสุด วัน อยู่ไม่ถึงเย็นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็เราหนีรถติดพระราม 2เนาะ ก็เดี๋ยวกลับกรุงเทพนะครับ ก็ผลงานปลารวมวันนี้มีกระพงไซส์ใหญ่ๆ3ตัวนะครับก็กุเลาจิ๋วๆ2ก็หวังว่าจะมีคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็เดี๋ยวไปตามรับชมกันโอเค